สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับงานซ่อมนะครับ สองตัวนี้ส่งมาจากนครปฐมนะครับ เอ่อ ตัวนี้นะครับ ตัวสีเข้มๆนะครับ เป็น grid tie พันวัตต์ เคยซ่อมไปให้แล้วนะครับเขาเอาไปใช้แค่วันสองวันนะครับ เขาบอกว่า มีเสียงดังแจ๊ดแจ๊ดแก๊ดแก๊ด แล้วมันก็ดับไปเลยนะครับ ตัวนี้ตอนที่ซ่อมไปอาการเปิดไม่ติดนะครับ เขาบอกว่าเอาไปใช้แล้วมันมีเสียงดัง แก๊กๆนะครับ เสียงยังไงก็ไม่รู้ แล้วมันก็ดับไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนะครับสำหรับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ของเขาที่เอามาให้ซ่อมนะครับ ครั้งก่อนซ่อมไปสองตัวเหมือนกัน แต่ว่าปกติตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี้มีปัญหา นะครับ ใช้ได้วันสองวันก็ช็อตอีก ส่วนตัวนี้ เป็น grid เงิน หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เขาบอกว่าโดนน้ำนะครับ โดนน้ำ โดนน้ำไม่รู้ว่าเปิดติดหรือเปล่านะครับ ก็ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าหัวน็อตเป็นสนิมละ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทั้งสองตัวเลย ว่าจะเป็นยังไงต่อไป อ่า ถ้าคลิปไม่ยาวมากก็อาจจะทำคลิปเดียวสองตัวนะครับ ติดตามชมนะครับ ครับผมก็เลือกตัวที่ อ่า มีปัญหาก่อนนะครับ ไม่ใช่ตัว ตัวสีเข้มนี่นะครับ ตัวสีเข้มไม่ใช่ตัวที่โดนน้ำนะครับ ตัวที่ ไปใช้ได้แค่ไม่กี่วันมันก็ช็อตอีกนะครับ ครั้งก่อนนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยผมเปลี่ยน MOSFET ไปหกตัวนะครับ ข้างหลังนี้นะครับ แถวข้างหลังเลยนะครับทั้งหมดมันมีสิบสองตัว ผมเปลี่ยนไปหกตัว เปลี่ยน R ไป R ขาเกตไปสองตัว คราวนี้ผมมาตรวจเช็ค มี MOSFET ช็อตอีกแล้วนะครับ มี MOSFET ช็อตอีกแล้วในฝั่งของ ดี ซี ก็เดี๋ยวคงจะต้องรื้อบอร์ดออกมาดู อีกสักรอบนะครับ มาตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไอเสียงที่มันมีเสียงดังแก๊กๆคืออะไร ก็ภาวนาอย่าให้มันเป็นที่หม้อแปลงนะครับ จะเป็นที่หม้อแปลงหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน นะครับทำไม MOSFET มันช็อตอีก เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ถอดอะไหล่ตัวเสียออกมานะครับ ก็ตรวจพบจะมี MOSFET ช็อตสามตัวเลยนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ในตำแหน่งนี้มี MOSFET ช็อตอยู่สามตัว คือบอร์ดรุ่นนี้มันจะผ่าครึ่งนะครับ ผ่าครึ่งเนี่ย ส่วนนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง ส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าเหมือนว่ามันจะต่อกันนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าเขาทำมาแบบนี้เพื่ออะไรนะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีปัญหาในส่วนของชุดข้างหลังนี่แหละ ครั้งก่อนก็เป็นชุดข้างหลังนะครับ ก็จะมี MOSFET ช็อตอยู่สามตัว ส่วน R ขา gate ไม่ได้ช็อตนะครับ อาจจะต้องไปไล่หาสาเหตุ อ่าอย่างละเอียดนะครับ อาจจะเป็นชุดไดนะครับ ชุดไดหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาไล่ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ไม่เป็นชุดไดก็เป็นที่หม้อแปลงต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันผิดปกตินะครับ ก็จะประมาณนี้มี MOSFET ช็อตอยู่สามตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไล่หาก่อนนะครับ ว่าตรงไหนมันเสียเพิ่มเติม อะไรคือสาเหตุที่ทำให้มันเสียได้ขนาดนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวถ้าหาสาเหตุเจอผมก็ใส่อะไรตัวใหม่เข้าไปเลยนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาว ติดตามชมนะครับ ครับผมก็ประกอบเลยนะครับ เพื่อจะ test นะครับ เพราะว่าเอ่อผมใส่อุปกรณ์ MOSFET เข้าไปสามตัวนะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือมันช็อตในตำแหน่งสามตัวนั้นนะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บยังไม่ใส่บอร์ดนะครับ ยังไม่ใส่บอร์ด test run ช็อตอีกนะครับ ช็อตอีกสามตัวที่เดิมเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วมีมีช็อตเพิ่มใหม่อีกตัวหนึ่งขยับมาอีกตัวหนึ่งสรุปผมเปลี่ยน MOSFET ไปทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับเจ็ดตัวเรียบร้อยนะครับ อะไรคราวก่อนก็เจ็ดครั้งนี้ก็เจ็ดนะครับ ตัวนี้ซ่อมดูเหมือนจะไม่คุ้มช่างแล้วนะครับ กับราคาที่ต้องลูกค้าจ่ายมานะครับ เราจะคิดแพงก็ไม่ได้นะครับ อ่าโอเค ก็สรุปผมก็เปลี่ยน MOSFET ไปสองรอบนะครับ ในตำแหน่งเดิมนะครับ ในตำแหน่งเดิมสองรอบ ก็รวมกันเป็นหกตัว แล้วก็มันมีช็อตลามมาอีกตัวหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดตัวนะครับ ผมก็หาสาเหตุไม่รู้จะตรงหาจุดไหนนะครับ เปลี่ยนชุดไดเลยนะครับ เป็นไทเตอร์สองตัวนี้นะครับ ทั้งหมดมันมีสี่ตัว แต่ว่าผมเปลี่ยนไปสองตัวนะครับ เพราะว่าชุดไดเนี่ยจะขับ MOSFET อยู่หกตัวนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ไอเตอร์สองตัวดำๆเล็กๆโอเค ก็ ช่างเจ็บตัวเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะสามารถทำงาน ได้ หรือยังนะครับ อ่ะรันแล้ว ผมไม่ test วัตต์เยอะนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ผมมันมีน้อย ก็ test ประมาณนี้ก่อนนะครับ ประมาณสองร้อยกว่าวัตต์เดี๋ยว เรามา test กันตอนปิดฝา ตอนปิดฝาครอบให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะ test วัตต์สูงๆให้ดูอีกครั้งหนึ่ง พอดีไอตัว power supply ผมมันใช้แบตเตอรี่นะครับตอนนี้ แบตเตอรี่ผมหมดแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้มันก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วนะครับกับงานซ่อมของผม แบตหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเครื่องก็รันเป็นปกติแล้วนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวผมปิดฝา นะครับเดี๋ยว test อีกรอบหนึ่งนะครับ test ตอนเสร็จพร้อมกับอีกตัวหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวตัวนี้ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับรอ test ที่วัตต์สูงๆอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวหยิบอีกตัวหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์มาดูตัวนั้นที่โดนโดนฝนโดนน้ำนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวมา test กันอีกรอบหนึ่ง ดูตัวต่อไปเลยครับ ครับก็ตัว สี่พันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เปิดฝาออกมาดูแล้วนะครับเครื่องลูกค้าเปิดติดนะครับ ตัวนี้เครื่องเปิดติดนะครับ ที่เขาบอกว่าโดนน้ำ แต่จริงๆก็ไม่น่าจะโดนอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า ภายในก็ไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรนะครับ แต่สิ่งที่เห็นเลยก็คือ มีฟิวส์นะครับฟิวส์ระเบิดนะครับ จะเห็นว่าระเบิดสาดเข้ามานี่นะครับสีดำๆนะครับ ฟิวส์ระเบิดนะครับ แน่นอนว่าฟิวส์ระเบิดต้องมี MOSFET ช็อตนะครับมี MOSFET ตัวนี้ช็อตอยู่ตัวหนึ่ง MOSFET จะมีสี่ตัวนะครับตัวใหญ่ๆนี้นะครับ มี MOSFET ตัวนี้ช็อตหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะทำการถอดอ่า ฟิวส์ออกมากับ MOSFET ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีส่วนไหนเสียเพิ่มเติมหรือไม่บริเวณขา ตรงจุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตรวจเช็คไปด้วยเลย โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับผมก็ได้ถอดอะไหล่ออกมานะครับ ก็จะมี MOSFET ตัวหนึ่งกับฟิวส์ตัวหนึ่ง นะครับ MOSFET ก็ถอดออกมาดูดตะกั่วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนขั้วต่างๆบริเวณจุดนี้ผมก็ตรวจเช็คแล้วไม่มีตัวไหนเสีย นะครับ ก็ ถอดออกมาดูดตะกั่วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถอดฟิวส์ นะครับ การที่จะถอดอ่าอุปกรณ์อะไรไม่ว่าจะเป็นตัวฟิวส์หรือตัว MOSFET นะครับ ถ้าไม่ไม่ได้ถอดบอร์ดออกมาแบบนี้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยาก ต้องระมัดระวังหลายอย่างกลัวหัวแรงจะไปโดนบริเวณจุดอื่นด้วยนะครับ แล้วก็จะต้องบัดกรีด้วยความชำนาญ จะดูดตะกั่วยังไงออกมาให้หมด เวลาที่จะบัดกรีเข้าไปยังไง ให้มันพอดี กับเต็มรูกับลงไปให้พอดีนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กับการที่จะถอด อะไหล่โดยที่ ถอดและใส่อะไหล่โดยที่ไม่ได้ถอดบอร์ดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่อะไหล่เข้าไปนะครับ มาดูซิว่า มันจะมีตัวไหนเสียเพิ่มอีกหรือไม่ หรือถ้าไม่มีจะรันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมก็ใส่อะไหล่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขันฝาประกับ MOSFET เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บริเวณจุดนี้เรียบร้อย ฟิวส์ก็ใส่เรียบร้อย ฟิวส์เนี่ยถ้าไม่ถอดบอร์ดนะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ มันจะมีขา เพื่อจะยื่นออกมา เอ่อเพื่อจะให้มันบัดกรีได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันไม่ได้ไปติดอะไรตรงไหนนะครับ ก็ใส่ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับงาน อ ถอดอะไรใส่อะไร โดยที่ไม่ถอดบอร์ดนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ มันต้องใช้ ความ ชำนาญนะครับ ที่จะทำนะครับ ไม่งั้นก็ต้องถอดบอร์ดออกมา มันก็จะเป็นการที่จะต้อง อางานเยอะนะครับ ต้องทาซิลิโคนใหม่อะไรใหม่นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่า มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ผมเปิดไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะครับ มันไม่ช็อตแล้ว นะครับ ถ้าไม่ช็อตก็สามารถที่จะลอง test run ได้นะครับ เปิดเลย เครื่องเปิดติดนะครับ run แล้วนะครับ อ่า ก็จะประมาณ ร้อยกว่าวัตต์นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของผมมันหมดจริงๆนะครับ มัน test งานไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะห้าทุ่มแล้วนะครับ ผมนั่งซ่อมงาน ก็เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้านะครับ ให้มีแดดแล้วก็เดี๋ยวจะมา test ที่วัตต์สูงๆกัน เดี๋ยวตัวนี้ผมปิดฝาเลยแล้วกันนะครับ เอาไว้ test พร้อมกันสองตัวกับตัวนั้นด้วย ในวัตต์สูงๆ ตอนปิดฝาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับผมก็ได้ทำการประกอบ อปิดฝาทำความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานซ่อมนะครับ งาน test สำหรับสองตัวนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อคืนแบตหมด test ไม่ได้ ตอนนี้กลางวันแล้วนะครับ แสงมันอาจจะเข้ามาที่โต๊ะทำงานนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับสำหรับตัวนี้ ช็อตแล้วช็อตอีกนะครับ ในฝั่งของ ดี ซี ก็ เปลี่ยนชุดไดไปด้วย คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดู นะครับ ว่าจะมีเสียงดังแป๊ะๆอีกหรือไม่นะครับ เครื่องจะทำงานเป็นปกติหรือเปล่านะครับ มาดู เครื่องเปิดติดนะครับ รัน ได้นะครับ เป็นปกติ ดูวัตต์นะครับ ห้าร้อยสามสิบสี่วัตต์นะครับ ก็สามารถรันได้แล้วนะครับ ห้าร้อยสามสิบกว่าวัตต์นะครับ มันก็จะเด้งไปเด้งมาอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเรา test กับแผง ไม่ได้ test กับแบต อ่า test กับ แผง มันจะไม่เด้งไปเด้งมานะครับ เพราะว่าแรงดันมันคงที่ เนื่องจากเรา test จาก power supply มันก็จะ อ่าแรงดันมันก็จะตกขึ้นตกลงอยู่อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ไม่มีเสียงดังแป๊ะๆแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เปลี่ยน MOSFET ไปทั้งหมดอีกเจ็ดตัวนะครับสำหรับตัวนี้ ก็รันเป็นปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ก็จะประมาณนี้นะครับ รันได้ห้าร้อยสี่สิบสองวัตต์ กับแรงดันสี่สิบสองโวลต์ กระแสที่สิบห้าแอมป์นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ จะเปิดปิดกี่ครั้งก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ น่าจะจบนะครับกับการเปลี่ยน MOSFET แล้วก็ชุดไดไปด้วย อ่ะโอเค ก็จบไปนะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามา test อีกตัวหนึ่งนะครับ แสงอาจจะเข้าที่ตัวเครื่องนะครับ เพราะว่ากลางวันนะครับ ที่โต๊ะทำงานผมจะมีแสง แสงเข้ามานะครับ มันก็เลยทำให้ อ่าแสงเนี่ย มันจะสะท้อนแบบนี้นะครับ ผมตั้งแรงดันไว้ สี่สิบสอง โวลต์นะครับ กระแสที่ สิบห้า แอมป์ ก็เดี๋ยวเรามาลองอีกตัวหนึ่งนะครับ มาลองอีกตัวหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้เครื่องไม่รันนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่รัน ฝั่ง เอ ซี ช็อตก็ตอนนี้ไม่ช็อตแล้วนะครับ มีไฟ เอ ซี เข้าบริเวณจุดนี้ อ่า เข้ามารอแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเปิดเครื่องมันก็จะรันเลย สำหรับตัว หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้จะผลิตวัตต์ได้ช้ามากนะครับ โอเค รันแล้ว ดูซิว่ามันจะขึ้นไปได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันขึ้นช้ากว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันต้องขึ้นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลูกค้าให้ผมดูพัดลมด้วย แต่ว่าผมเห็นพัดลมมันยังหมุนอยู่นะครับ ในรอบเบา แต่ว่าผมไม่ได้เทสในรอบแรงต้องรอให้เครื่องมันร้อนนะครับ ต้องเทสจนกว่าเครื่องร้อน ก็ไม่ได้รอขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เทสกับแผง แต่ว่าพัดลมไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าพัดลมมันยังหมุนอยู่ ไม่ใช่ฝืดหรือ อ่า มันไม่หมุนนะครับ มันยังหมุนอยู่นะครับนี่นะครับ จะเห็นว่าได้ขึ้นช้ามาก ก็รันเป็นปกตินะครับเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับ <coughs> ก็ยังไม่ขึ้นสูงสุดนะครับ โดยปกติต้องผลิตไฟไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วนะครับ ห้าร้อย ห้าร้อยยี่สิบ ห้าร้อยยี่สิบสอง สูงสุดเท่าไหร่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด อ่ะ โอเค ตัดไปแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ สำหรับสองตัวนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปด้วยดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ แสงอาจจะ เข้าที่ตัวเครื่องนะครับ เพราะว่าเป็นกลางวัน นี่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเคก็จบไปทั้งสองตัวนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ ยังส่งกลับมาให้ซ่อมนะครับ ส่วนตัวนี้ผมก็จะดูแลไปเป็น พิเศษนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเพิ่งซ่อมมา โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้จนจบนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ด้วย จะได้เอาไว้ดูคลิปงานซ่อมกันตัวต่อไป ว่าจะเป็นตัวไหนชุดไหน นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้ตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปใหม่เลยแล้วกัน สวัสดีครับ